ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม rov มาแนะนำ Admintontp เจ็ด เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม rov อย่างปลอดภัย ไม่โกง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครที่กำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ต้องเพจนี้เลย ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง rov ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับที่มีชื่อว่าผู้บัญชาการไซเบอร์นะครับ ก็เป็นการกลับมาอีกครั้งนะครับกับ skin Cybercore Commander หม้อทอดไร้น้ำมันนั่นเองนะครับ ก็ในกิจกรรมนี้วันนี้นะครับ ก็แต่ก่อนเนี่ยกิจกรรมนี้นะครับเคยมีมาก่อนแล้วนะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยก็กลับมาอีกครั้งนะ โดยรูปแบบของกิจกรรมนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบ มีนาคมนะครับ แล้วก็เริ่มต้นสุ่มครั้งที่ ห้า คูปองนะครับ สมมติคุณสุ่มครบ สามร้อยสี่สิบเก้า คูปองนะครับ จะได้เป็นเลือกรับหนึ่ง skin นะครับ ระหว่าง skin ของคิวเลนวิกอาร์มนะครับ กับ skin ของซูก้าแพนด้าชูก้าไรเดอร์นั่นเองนะครับ แล้วสมมติคุณมี skin สอง skin นี้ครับ เป็น skin อัลเลนหรือว่าคาเฟนี่อวกาศนะครับ หรือว่า skin ของอ่าอูริเมีย หรือว่า skin ของอาร์วินนะครับ ก็สามารถปิดช่องได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเหมือนผมจะมี skin ของอิลูเมียนะ เหมือนเหมือนคิดว่านะครับเหมือนคิดว่านะ ไม่โหลดนานจังนะครับ พอกดไปแล้วเดี๋ยวรอสักครู่นะครับก็ทำการโหลดนะครับ แล้วก็เลือกของรางวัลนะครับ นี่ เลือกฝั่งขวาหนึ่งชิ้น แล้วก็ฝั่งซ้ายหนึ่งชิ้นนะครับ ผมไม่ได้สุ่มให้ดูนะ นี่บอกไว้ก่อนนะครับ ก็ซูก้าซูก้าไรเดอร์ยืนยันไป ยืนยันไปครับ เสร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้นะแปลกใจอย่างหนึ่งคือ ไอของรางวัลระหว่างช่องมันไม่มีเลยเหรอ <laughs> จริงปะเนี่ย ใช่เหรอวะ เดี๋ยวกด refresh ดูก่อนนะ มันมีแค่นี้เหรอวะ มันมีทั้งหมด สิบสี่ ช่องนะ ผมไม่แน่ใจว่าของรางวัลมันไม่มีเลยเหรอ ไอเป็นเลยว่ามันมีแค่นี้แหละของรางวัลนะครับ ผมว่าผมคิดว่าผมมีตัวช่วยเหลือนะ นี่มี skin ของอาร์วินเนเธอร์วอริเออร์นะครับ กับ skin ของอิลูเมียนะครับ ก็กดปิดช่องเลยครับ เฮ้ย แล้วผมไม่เห็นของรางวัลนะ เฮ้ย ผมปิดช่องได้หนึ่งช่องนะ แล้วผมจะปิดอะไรล่ะ เฮ้ย มึงดำมืดไปหมดเลยเนี่ย เชี่ยแล้วกูจะปิดอะไรดีเนี่ย เอากดไปปิดไปอันแรกนะครับ แล้วอัพปิดอะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมนะครับ เป็นการสุ่มของรางวัลนะครับ ก็มันมีทั้งหมด สิบสี่ ช่องนะครับ สมมติคุณเหมาตู้เลยเนี่ย สิบสี่ ช่องเนี่ย คุณก็จะได้ skin ไปนะครับ แต่ว่าอ่าอยากได้ skin ของซูก้าที่เราเลือกมานะครับ ก็ต้องใช้ สามร้อยสี่สิบเก้า คูปองเนาะ โอเค เดี๋ยวผมมาสรุปกันเลยนะครับ สมมติคุณต้องการเหมาตู้นะครับ ในกิจกรรมนี้นะครับ ต้องใช้อยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คูปองนะครับ ย้ำอีกที หนึ่งพันห้าร้อย คูปองนะครับ คิดว่าประมาณนี้นะ เพราะว่าในปีที่แล้วเนี่ย มันผมไปดูมานะครับเขาก็สุ่มอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย คูปองนะแต่ว่ากิจกรรมนี้เนี่ยก็ลดลงมาเยอะอยู่นะครับก็ไม่รู้อาจบางทีอาจถึงพันคูปองก็ได้นะครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยสมมติผมลงคลิปนี้เสร็จแล้วนะครับผมก็จะไปเช็คในเพจอีกทีนึงนะครับว่ามันกี่กี่คูปองกันแน่นะครับเดี๋ยวคอมเมนต์บอกข้างล่างแล้วกันเนาะโอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็จะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ ประมาณนี้สำหรับ skin ของมอทอสไร้น้ำมันนะครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตสุ่มโชว์นะครับ มันไม่มีของรางวัลอื่นเลยเหรอวะจริงปะเนี่ย มันมีแค่นี้เหรอโล้นๆนี้นะ มันได้อะไรก็ไม่รู้เขาส่งเขาจ่องกฎหมาย คงงงจัดนะครับงงจัดๆเลยนะฮะ ขออนุญาตไปดูของรางวัลก่อนผมได้อะไรวะไม่รู้จะดีใจและเสียใจดีเลยนะอันนี้ ตายละ ตายละ เข้าสิเฮ้ยเอาแล้วของรางวัลเนี่ยบอกว่าไม่มีอ่ะ ตบหน้าผากตัวเองไปทีนึงครับไม่มีจริงนะครับโอ้โหห้าคูปองกูบินไปละ โอ้จานไม่มีอะไรเลยเหรอ คิดว่ามันมันโลนๆอย่างนั้นจริงเหรอวะ ไม่นะครับแต่ โอเคสำหรับคลิปวันนี้เนี่ยก็จะน่าจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็สมมติใครสุ่มแล้วนะครับโดนไม่กี่คูปองนะครับก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับแต่วันนี้เนี่ย ผมก็เกือบจะได้ skin ใหม่ของมอทอสแล้วนะครับเป็น skin แบบว่าบีทไทเกอร์นะครับนี่เหมือนเวทขั้นสูง เวทขั้นสูงเหมือนเวทลูกแก้วทองคำนี่ นะครับตอนนี้ผมก็ได้ห้าสิบห้าเหรียญนำโชคแล้วนะครับน่าสมมติมีกิจกรรม ลูกแก้วสีทองมาใหม่นะครับก็อาจจะได้ skin มอทอสต้องได้แหละเพราะว่ากิจกรรมมาใหม่เนี่ยก็ น่าจะได้ประมาณสิบลูกแก้วสีทองนะครับส่วนอันนี้ผมก็ได้มา ห้าแล้วนะครับนี่ skin มอทอสนะครับเอาจริงนะครับถ้าถามว่าผมเสียกี่คูปองนะผมคิดว่ารวมๆแล้วเนี่ยผมเสียไม่ถึงร้อยเลยมั้งผมก็แค่เติมไม่เฉยเติมทีละสิบคูปองสิบคูปองนะครับกิจกรรมล่าสุดเนี่ยสิบลูกแก้วทองคำนะครับก็เสียไปแค่สิบ คูปองนะครับแค่เติมไม่เฉยอะรวมๆแล้วก็ถ้าสมมติคิดจริงๆอะแค่กิจกรรมเนี่ยผมว่าผมเสียไม่เกินร้อยคูปองนะครับก็อย่างที่ว่านะครับถ้าใครรีบเนี่ยก็เสีย สองพัน ถ้าใครแบบว่ารอได้ก็เสียแค่ร้อยเดียวนะครับอันนี้ไม่ได้ว่ากันนะสำหรับคนที่ซื้อไปก่อน สองพัน นะครับ ก็เรียกว่า ซื้อก่อนเล่นก่อนมันก่อนนะครับบางคนแล้วแบบเอ้ยพี่เงิน สองพัน เนี่ยมันมันเยอะอะไรสำหรับผมเลยผมอยากซื้อเรื่องของผมนะครับบางคนแบบไม่รีบร้อนก็รอครับไม่ว่ากันนะครับแต่ละคนมีเส้นทางของตัวเองนะครับเราจะไม่ก้าวไก่กันนี่มีสาระเฉยนะฮะ skin คาเฟนี่ใน skin นี้ผมก็ได้นะตอนแรกเนี่ยผมคิดว่า skin คาเฟนี่ skin นี้ มันหายากนะแต่ที่ไหนได้คือแบบรอ รอได้เลยนะครับดีๆไม่ดีเนี่ยผมจะเก็บลูกแก้วทองคำไว้รอไอกิจกรรมลูกแก้วทองคำอันอันใหม่มานะครับแล้วดูมันเป็น skin ไหนนะครับรอให้สุ่มทีเดียวนี่รายการไหมเฮ้ยคิดอย่างนี้ก็ดีเนี่ยพอกิจกรรมใหม่มาปุ๊บ รอแบบรอสุ่มพอมีกิจกรรมใหม่มาที่ใช้ลูกแก้วทองคำก็รีวิว skin เลยอันนี้ เป็นไงเดี๋ยวรอดูอนาคตแล้วกันนะครับว่ายังไงนะครับก็สำหรับ skin มอทอส skin นี้ผมว่าคิดว่าสวยดีนะครับน่าสนใจนะครับแต่เดี๋ยวรอก่อน <laughs> รอก่อนรอก่อนนะครับก็จะมาในสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับใครคิดเห็นยังไงกับ skin ใหม่นะครับโดนไปกี่คูปองก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับแต่สมมติอ่าผมไปดูมาแล้วนะครับเราเสียทั้งหมดกี่คูปองเนี่ยเดี๋ยวคอมเมนต์ใต้คลิปแล้วกันเนาะยังไงก็ช่วยๆกันนะ หมู่เราชาวทุกคนนะครับช่วยกันช่วยกันโอเคสำหรับวันนี้ถ้าพูดไม่รู้เรื่องต้องขออภัยด้วยนะรู้สึกวันนี้พูดไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะครับติดติดขัดขัดกระเตกกระตากไปหมดนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าอ้างไม่ได้ครับวันนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับไม่มีไม่รู้จะอ้างอะไรเลย <laughs> เกี่ยวกับผมล้วนๆนะครับไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันวันเพนเดย์สองนะครับทุกคนบ๊ายบายครับเจอกันนะครับผมบ๊ายบาย